เอาปะไรสัตว์ให้ป้อมกูตีให้ป้อมกูทำนายการป้อมกูตีมึงป้อมกูตีมึงโจนตายแต่กูไม่ตายพอกูมี flicker เอาไปข้างหลังเย่เย่เย่จะไปไหนมานี่อุ้ยเลือดมึงมาจากไหนกูถอยก้อนดีกว่าไอ้สัตว์
Five, four, three, two, one. We're going on a trip in our favorite rocket ship, zooming through the sky. Little Einstein, climb aboard, get ready to explore. There's so much to find. Little Einstein.
โอ้เจอตัวนี้กูเครียดกว่าเดิมอีกตายแล้วเอาให้มันคลายเครียดนะไม่ใช่เครียดกว่าเดิมนะโดยที่แผนของเราเนี่ยจะทำการ ไปเนียนเนียนป้อมอย่างแรกที่ต้องออกเลยนะครับก็คือเคลื่อนที่นี่เลย กิลเกรฟฟเตช่วงนี้ต้องระวังดีๆนะครับเพราะว่ามันอันตรายจริง มานี่มานี่นี่นี่ มันจะดันมันจะดันฟึบ ฟึบอุ้ยผลักอย่างนี้กูก็หนีไม่ได้เลยเพื่อน ผลักให้กูหนีได้ดิวะผลักให้กูหนีได้ดิ มันผลักมันผลัก มันแรงอ่ะผมว่ามันโก้งมากเลย มึงรอ late กันเถอะรอ late แบบ late late จัดๆอ่ะนะ late จัดๆมึงโดนกูกูบอกเลย มึงโดนกูแล้วบอกเลย อือหือได้อยู่ฮะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มึงจะไม่ทำให้กูเครียดกว่าเดิมหรอไม่มีทางหรอกนี่แน่นี่แน่ นี่แน่เป็นไงล่ะจะมาซ่ากับพี่น้องไอ้น้องอย่ามาซ่ากับเอ๋หลบได้หลบดิจิตอลนะ หลบดิจิตอลฮะ อย่า skill ปากแล้วกันแต่มึงโดนกู กูหงำมาจากตาที่แล้วกูจะมาชำระในตานี้ <laughs> ชิบนี่เอาดีเอาดี ulti เอามาดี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 เพื่อนมาดี ตาที่แล้วผมแพ้นะผมหัวร้อนผมเลยจะมาระบายกับตานี้นะ <laughs> ซึ่งเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับตาที่แล้วเลยนะครับแต่ว่าเขาจะต้องมารับผิดชอบกับสิ่งที่ พวกเราได้ทำไปเออน่ารักแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆยิ้มให้สักนิดส่งซิกให้สักหน่อยอุ้ยสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ รู้เลยว่าสู้ไม่ได้ฮะ รู้เลยว่าสู้ไม่ได้กูรู้เลยว่ากูสู้มึงไม่ได้ แต่กูก็จะสู้อย่างสุดฝีมือของกูอะ เอาปะไรสัตว์ให้ป้อมกูตีให้ป้อมกูทำนายการป้อมกูตีมึงป้อมกูตีมึงโจนตายแต่กูไม่ตายพอกูมี flicker เอาไปข้างหลังเย่เย่เย่จะไปไหนมานี่อุ้ยเลือดมึงมาจากไหนกูถอยก้อนดีกว่าไอ้สัตว์ อืมถอยก่อนนะถอยก่อนเลยกู ไอ้เฮียแม่งเลือดมาจากไหนเป็นข้อวะเมื่อกี้ขนาดป้อมมันตีมันตั้งนานมันยังไม่ตายทุกคน ต้องอึดขนาดไหนวะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวมึงโดนกูกูบอกเลยไม่รีบตีบ้านกูมึงโดนกูแน่มึงโดนกูแน่กูจะชำระแค้นมึงกูกันฆ่ามึงอีอย่าอย่า คุณมีข้อจำกัดคือเออคือการที่มานาของคุณนั้นสามารถใช้และหมดไปได้แต่ว่าผม infinity นะฮะไม่โดนกูหรอก Come on ผมมี instability แล้วเพื่อน เฮ้ยมันจะมันจะเอาเว้ย อ้าว ulti ulti ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะพี่ อันตีไปอย่างนั้นนะพี่อันตีไปเป็นอย่างนั้นนะพี่ฟรืบวงง้าวล้อมหลังหน้าล้อมหลังหลังล้อมหน้าดึงมาข้างหลังงงงงเลยงงทำไมทำอย่างนี้โอ้ไม่รู้ไม่รู้ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ตีคีบก่อนนะตีคีบก่อน ตีคีบก่อนว้ายไปแล้ว อย่าเฮ็ดแบบนี้กับผมเด้อ ผมสู้ไม่ได้ผมสู้ไม่ได้ทุกคนผมสู้ไม่ได้อุ้ยแต่ว่ามีเลือดกูอ่ะกูก็สู้ไม่ได้เหมือนเดิมหลบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลไอ้หยาดิจิตอลดิจิตอล ดิจิตอลดิจิตอลเย้ <laughs> อะไรจะมันขนาดนั้น มาเถอะไอ้ชายเนี่ยนั่นหลบแบบดิจิตอลนั่นอุ้ยไม่หลบหลบไม่ได้หลบไม่ได้ มาเถอะผมไม่กลัวมึงหรอกไอ้ชาย ลุงผมจะอ่าจ๊ะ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  What the What the fuck เออโอ้โหลงมาลงมาแล้วซัดผมเลยเหรอ ว้าวซัดผมเลยเหรอครับลุง ลุงลงมาแล้วซัดผมเลยเหรอไม่ถูกต้องนะแบบนี้นะลุงนะ อีได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่แบบนี้ดึงมาเลยดึงมาฟาดฟาดฟันฟาดฟัน ฟาดฟันให้สิ้นซากอู้ไม่โดนไม่โดน เอาลุงลุงลุงทำไมครับลุงทำไมลุงวิ่งเหมือนมีเลือดเอาไม่มีเลือดเหรอแล้วไปทำไมวะเนี่ย เอางงงงโยกโยกจนงงฮะ เขาไปรอเลือดเดี๋ยวครับผมให้เขารอเลือดสบายสบาย เอา ปึ๊บอ้าวจบแล้วกูจบแล้วจบแล้วจบแล้ว ฟึบ อุ้ยเฮ้ยมันเอาเลือดดิโอ้โหไอ้คนเลว คนใจร้ายคนโกหกคนโลเลไม่มีหัวใจ นี่ถอยเลยครับถอยเลยครับถอยเลยครับ ผมจะออกของป้องกันของเขาสองชิ้นนะครับก็คือเกาะไกอากับทรอยเมลเทอร์จูเนียนะฮะ ออกมากันแม่งเยอะเลย ปาล่า ปาล่าโทปาล่าโทเอ้ยปาล่านี่ปาล่านี่อุ้ยเลือดแตก เสร็จกูปรึ๊บวนกลับมาวนยูเทิร์นยูเทิร์นดักดักอุ้ยดักโดนด้วย ดักโดนแล้วกูดึงผิดหนีอย่างสำเร็จครับโอ้โหสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับสำหรับการหนีลูกนี้นะฮะ ยอดจริง โอ้โหแล้วแม่นอีกต่างหากไอ้เฮียโปล็อกหัวแล้วแหละเงี้ย โปล็อกหัวแล้วแหละโถเอ้ยโปล็อกหัวแล้วแหละโถเอ้ย โปล็อกหัวละมันต้องต้องเล็งนานขนาดนั้นไม่ต้องเล็งนานขนาดนั้นเพื่อนไม่ต้องเล็งนานขนาดนั้นผมรู้ว่าคุณทำไม่ได้หรอกคุณไม่ต้องไปไม่ต้องเก่งอะไรขนาดนั้นเข้าใจปะ ไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่งผมตีบ้านคุณนะคุณไม่มาคุณผมตีบ้านคุณเลยนะ ไม่มาผมตีบ้านคุณเลยนะดึงมาเดี๋ยวจ้าเฮ้ยตะบโรยกลับแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วนี่ป้อมยังตีมันไม่เข้าเลย ปีเตอร์โบรดิโซเดเกอร์เนี่ย นี่มันรู้มันรู้มันรู้วิธีสู้ผมแต่ว่ามันไม่รู้ไม่พอมันรู้ไม่พอมันรู้น้อยเกินไปมันรู้น้อยเกินไป ดึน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  ดึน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  มันรู้วิธีสู้ผมว่ะทุกคน รู้วิธีสู้ผมว่ะมันรู้ว่ามันชนะผมได้ มันไม่จริงหรอก ไม่มีอะไรที่จริงในนี้มันเป็นแค่เรื่องที่โกหกเท่านั้น <laughs> ปึ๊บอ้าวสวยงามครับพี่น้องพี่น้องครับสวยงามครับพี่สวยงามครับพี่น้องสวยงามครับพี่น้อง อ่าแล้วป้อมตีรัวๆป้อมตีมันไม่เข้าเลยนะต้องถอยก่อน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  แค่ตีไม่เข้าอ่ะ <laughs> กูตีไม่เข้าอ่ะเนี่ยกูตีไม่เข้าเลยเหรอ มันไม่ใช่ละมันไม่ make sense แล้วครับทุกคน มันสุดยอดกันไปละมันมากเกินไปแล้วเออสองป้อมมันทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยโอ้ my god มึงไม่ใช่คนแล้วแต่ว่า mana มึงหมดได้นะเพื่อนเพื่อน mana นายหมดได้นะนายต้องรีบกลับไปเอาเลือดไม่ก็ mana สักอย่างหนึ่งสักอย่างหนึ่งอะไรก็ได้ที่นายสามารถทำได้ตอนนี้ สุดยอดเพื่อนในที่สุดฉันก็ปลดล็อกนายได้สักที โอ้ยมึงโกงกูไอ้แสบเอ้ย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 ไอ้ ไอ้ mana หมดแล้วเหรอ mana หมดแล้วเหรอเพื่อน ต้องถอยต้องถอย Come on come on lady ให้คุกกี้ทำนายกันคนนี้ซีดีฟอนจูนันคุกกี้ ตีไม่ตายเลยว่ะเฮ้ยเอ้ยแข็งไปไหนวะเพื่อน หนีก่อนตั้งหลักก่อนเนียนคลิปก่อนครับจังหวะนี้ต้องเนียนคลิปเท่านั้นฮะแล้วป้อม แล้วไหลมาฮะไหลมารัวๆแล้วมันจะมาเนียนป้อมครับผม จะมาเนียนป้อมผมหลบแบบดิจิตอลฮะหลบดิจิตอลจริงๆฮะโอ้โหแล้วหลบแบบดีมากครับหลบดีมากจริง วนไปครับวนไปวนมา เขาจะมาเนียนป้อมใหญ่ผมละเฮ้ย แรงจังวะ โอ้โห พ่อมึงตายเถอะ โคตรแรงเลยฮะ มึงปรับ ตี จี เอ็ม ทำอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย <laughs> แรงเกินไปเฮียมันไม่ไหวอย่างนี้มันไม่ไหวเพื่อน ต้องบอกก่อน ฆ่ากูไม่ได้ ก็เท่านั้น เหมือ <laughs> ฆ่ากูไม่ได้ก็เท่ากับเสมอนะจ๊ะเพื่อนนะ บอกไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะมาหลอยป้อมผมทุกคนมันจะมาหลอยอีกดึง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 แล้วดึงแล้วจ้าดึงแล้วจ้ามานาอยู่ไหนจ้า มานาไม่มี วนไปวนไปวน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 เวียนวนคนร้ายใจเฮ้ยได้อ้าวได้มานาแล้วฉันได้มานาที่ฉันต้องการแล้วนะเพื่อน แต่ว่าฉันยังไม่ได้ยังไม่ได้อาวุธที่ฉันต้องการเลยเพื่อนนะ กูยาวแล้วกูตีป้อมแล้วไอ้ชาย ไอ้ชาย ไอ้ชายอ้าวมึงจบแล้วสินะ <laughs> พิมพ์ไป ไก่จัง ไก่จังฮู ไก่จังฮู โอ้ยเกือบตาย จะเป็นลม เมื่อกี้นี้ถ้าไม่ได้เล่เหลี่ยมของผมนะผมว่าผมโดนแล้วอ่ะ <laughs> ผมแพ้แล้วอ่ะแล้วมาดูกันว่าคนที่เราชนะเนี่ยคือใครนะครับก็คือใครกันแน่นะไม่ข้องใจเขาข้องใจ พี่เสกข้องใจฮะพี่เสกข้องใจ อูชนะมาหมดชนะมาหมดแต่ว่าแพ้เราอะนะ <laughs> ข้องใจข้องใจ <laughs> ผู้สายเล่น mage นี่หว่าโอ้เขา main mage ดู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 ทุกคนดูเขาเขาข้องใจนะทุกคน
If you don't know who I am, I'll tell you so you understand. If you don't know who I am, I'm the Melody Man. I'm the Melody Man. If you don't know who I am.